จะใจดีดาดีดาวจะจะเจ้า จะใจดีดาดีดาว จะดาดีดาเดียว จะดาจะดาดาว จะดาเจ้าดาดาวดาว รักแท้รักที่ไรตกแต่งใช่พุงหรือรักกางเกงที่ รักที่นามสกุล มาแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เป็นอเลิร์ครับ ตรงต่อเวลาครับ 4 ทุ่ม สวัสดีครับพี่อันครับ อยากไปเชียงใหม่จังเลยมาเลยครับ ตอนนี้กลับพรุ่งนี้แล้วนะครับ กลับกรุงเทพนะครับ มา เยี่ยมครอบครัวนะครับที่บ้านนะครับ Family Time สวัสดีทุกคนครับ มา ไป เชิญเพื่อนๆมาครับ มากันเยอะๆเร็ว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  ทุกคนชอบหนวดใช่ไหมปกติมาช้าตลอดแต่วันนี้มาเร็ว <laughs> ชอบหนวดยังไม่ได้โกนนะครับ ชอบแบบมีหนวดหรือว่า ชอบแบบให้โกน อู้เหนือได้ก็เจ้าอู้ได้ครับอู้ภาษาเหนือนะครับเป็นคนเมืองก็ต้องอู้เมืองครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะพูดเกี่ยวกับ MV นะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องซีรีส์นิดหน่อยนะครับ ไปชวนเพื่อนๆมาครับเร็ว แบบไหนก็น่ารักจริงเปล่า แบบไหนก็ชอบค่ะ แบบไหนก็ชอบนะคะโอเคค่ะ ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ <laughs> คิดถึงพี่พร้อมไหมคะคิดถึงครับเดี๋ยวเราได้เจอกันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้เจอพร้อมเลยนะครับเพราะว่ากลับบ้าน หลายคนถามหาเรื่องโมเมนต์ของเราสองคนนะครับ คือผมเนี่ยยัง ไม่ได้เจอพร้อมนะครับเพราะว่าผมกลับบ้าน โมเมนต์เนี่ย เดี๋ยวมาแน่นอนเพราะว่า เดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอน เบนซ์พร้อมเบนซ์ทุกคนใจเย็นครับเพราะว่าผมกลับบ้านอยู่ตอนนี้นะฮะ ชอบทุกอย่างที่เป็นไปนะโหขอบคุณมากครับ นี่ อวยกันปะเนี่ย มา เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ ฟังเพลงปุ่มกดห้ามใจนะครับให้ครบ1ล้านวิวโห ผมดีใจมากๆแล้วก็ รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆที่โหช่วยกันปั่นช่วยกันฟังช่วยกันอุดหนุนนะครับ ปุ่มกดห้ามใจเนี่ยสามารถฟังได้สตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับทั้ง Joox Music นะครับทั้ง iTunes นะครับทั้ง Tidal นะฮะทั้ง Spotify นะครับหรือว่า คุณอยากฟังแบบไหนคุณก็ฟังเลยนะครับสามารถหาฟังได้แล้วหาดาวน์โหลดได้แล้วนะครับแล้วก็ มีใน YouTube ด้วยนะครับอย่าลืมฟังนะครับเพราะว่าผมอยากได้2ล้านวิวเร็วๆนี้นะครับ พูดไปงั้นแหละแต่ก็อยากได้นะครับ ก็ขอบคุณที่ช่วยกันฟังนะครับช่วยกันโปรโมทช่วยกันขายของนะฮะปุ่มกดห้ามใจไม่มีทุกคนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าทุกคนเป็นกำลังใจที่ดีนะครับที่ผมจะสร้างผลงานที่ดีให้ทุกคนได้ฟังกันอีกเรื่อยๆนะครับ ปั่นต่อ <laughs> ก็ผมก็ตั้งใจทำในทุกๆขั้นตอนของเพลงเพลงนี้มากๆแล้วก็เป็นเพลงแรกในชีวิตที่ครบ1ล้านวิวใน1อาทิตย์ก็ ดีใจมากนะครับ ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งและส่วนสำคัญมากๆที่ช่วยผลักดันให้เพลงนี้ก้าวไป1ล้านวิวภายใน1อาทิตย์โหขอบคุณมากๆหวังว่า2ล้านวิวก็จะมาเร็วๆนี้นะครับ คุณอเลิศมาก็จัดไปค่ะคุณอเลิศขอมาก็จัดไปค่ะ เยี่ยม very good It is so beautiful it's so good it is so handsome Say hi international fan Is there hi I'm Bent Alert นี่พระรามหรือพระลักษณ์ครับนี่เบนอเลิร์ครับ เดี๋ยวพระรามพระลักษณ์มาวันเสาร์ครับ <laughs> ขายของก่อนนะครับพระรามพระลักษณ์มาวันเสาร์นะครับทุกคน support ขอบคุณมากครับ10ล้านเร็วๆนี้นะคะ เยี่ยมมากๆนะครับถ้าได้10ล้านเร็วๆนี้ก็ โอ้มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ให้แน่นอนนะครับถ้าได้10ล้าน น่ารัก หมายถึงพี่หรือว่าหมายถึงหนูคะ แต้มบุญไม่ถึงสักทีดูทุกครั้งพี่เบนไม่เห็นคอมเมนต์หนูเลยนี่ไงพี่เห็นแล้วนะครับ อย่าน้อยใจกันนะครับคอมเมนต์มันขึ้นเร็วมากๆพี่ก็อ่านไม่ทันจริงๆ <laughs> เดี๋ยวไปปั่นต่อโอ้ยขอบคุณมากนะครับ Hello for Indonesian fans Hi Indonesian fans left from Philippines โอ้ยน่ารักแบบนี้จะไม่หลงได้ไง พูดถึงพร้อมใช่ไหมพร้อมเนี่ยก็ เราสองคนนี่ยังไม่ได้เจอกันนะครับทุกคนถามหาโมเมนต์ทุกคนถามหาอะไรต่างๆอยู่กับเบนซ์พร้อมนะครับ ของเราเนี่ยจะบอกว่าเรือเราเนี่ยไม่จมแน่นอนแล้วก็ไม่มีทางจมแน่นอนเพราะว่าเราจะไม่ขึ้นเรือแล้วครับ เพราะว่าเราจะขึ้นเครื่องบินครับเพราะว่าเชียงใหม่กับขอนแก่นเนี่ยใกล้กันนิดเดียวนะครับเรานั่งข้ามฟากไปขอนแก่นนั่งกลับมาเชียงใหม่นะครับ1ชั่วโมงเองนะครับเรือไม่ต้องเราขับเครื่องบินนะครับบอกกัปตันเรามีเครื่องบินเจ็ต สำหรับเบนซ์พร้อมนะครับเพ้นสีแบบเบนซ์พร้อมแอร์ไลน์นะครับ มีแน่นอนทุกคน เรือเราไม่ล่มนะครับเพราะว่าเราขึ้นเครื่องบินนะครับเบนซ์พร้อมเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวก็ได้เจอน้องเร็วๆนี้ครับเดี๋ยวมีงานด้วยกันนะครับหวังว่า ทุกคนจะไม่ลืมเบนซ์พร้อมนะครับเพราะว่า เหนือพระรามกำลังมาก็อยากให้ทุกคนได้ อุดหนุนซีรีส์พวกเราด้วยนะครับอุดหนุนนิยายของเราด้วยแล้วก็อุดหนุนเพลงปุ่มกดห้ามใจในเหนือพระรามด้วยนะครับ นั่นแหละ โมเมนต์น่ะมีแน่นอนทุกคนมีพวกเราเนี่ยคือคู่ขาที่เข้ากันที่สุดใน End of Love แล้วครับเบนซ์พร้อมเนี่ย แต่ช่วงนี้พี่กลับบ้านเฉยๆเพราะว่า ยังไม่มีเวลาเจอน้องนะฮะ สายการบินเบนซ์พร้อมแอร์ไลน์นะครับทุกคน เบนซ์พร้อมแอร์ไลน์ หรือว่าพร้อมเบนซ์แอร์ไลน์ดีครับแล้วแต่ทุกคนจะคิดแล้วกัน หนูอยู่ลำพูนตอนนี้เดี๋ยวจะ warp ไปเชียงใหม่ warp มาเลยเหรอ ขับเครื่องบินไปโลใช่เชียงใหม่กับขอนแก่นใกล้กันนิดเดียว <coughs> วันนี้จะบอกว่าเราได้ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวให้ท่านพ่อกับท่านแม่ทำท่านพ่อกับท่านแม่ได้ทานด้วยนะครับ ภูมิใจมาก <laughs> หลังจากทำใน YouTube นะครับก็มีโอกาสได้ทำให้ท่านทั้งสองคนได้ทานกัน Pre-wedding ถ่ายไปแล้วเนี่ยใครครับระหว่างใครกับใคร Pre-wedding เนี่ย สรุปเบนพร้อมหรือพร้อมเบนคะ แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาแล้วกันนะครับ เราได้ทั้งสองเพราะว่าเรายังไงก็ได้ ต้องพร้อมเบนไหมแม่ จองตัวแล้ว สายการบินเบนพร้อมพร้อมเบนแอร์ไลน์นะครับก็ ไม่รับใครขึ้นเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าเราจะบินกันไป2คนนะครับ <laughs> เฮ้ยทุกคนค่อยๆพิมพ์มานะครับเดี๋ยวผมจะพยายามไล่อ่านให้มันครบทุกคนนะครับจะได้ไม่น้อยใจกันเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะใส่ใจของคอมเมนต์ของทุกคนนะครับ อย่างที่บอกว่าช่อง React ไม่ว่าจะช่องเล็กไม่ว่าจะช่องใหญ่นะครับที่ React เรื่องเหนือพระรามนะครับผมไปตามดูครับเพราะว่า ทุกช่องเนี่ยเป็นส่วนสำคัญแล้วก็เป็น reaction ที่ ที่สามารถทำให้ผม รู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองได้หรือว่าทำให้เรารู้ว่าเขาชอบซีนไหนหรือว่า ชอบในตัวพระลักษมณ์พระรามหรือว่าพี่เหนือเนี่ยชอบยังไงกันแล้วผมค่อนข้างใส่ใจนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่สนับสนุนเรื่องเหนือพระรามนะครับแล้วก็สนับสนุนนักแสดงทุกคนใน End of Love นะฮะก็ ดีใจนะครับที่เหนือพระราม ไม่รู้ว่า EP 2นี่ล้านทวิตหรือเปล่าแต่ว่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า EP แรกขอบคุณมากที่ได้1ล้านทวิตแล้วก็ขอบคุณมากที่ได้1ล้านวิวของปุ่มกดห้ามใจนะ <laughs> ขายของให้ตัวเองด้วย เดี๋ยวผมจะตัดผมเกลียนนะ เกลียนเลย เดี๋ยวหนูจะกระโดดเกาะล้อเครื่องบินไปด้วยค่ะ ไม่รับครับเพราะว่า ผมเนี่ย จะไปกับพร้อมกัน2คนนะครับเบนซ์พร้อมพร้อมเบนซ์แอร์ไลน์นะครับชื่อสายการบินก็ บอกอยู่แล้วนะครับ พี่เบนซ์ไม่สบายเหรอพี่เป็นคนชอบไอครับ I love you เสียวไปหน่อยขอโทษที เราจริงจังแล้วเราไม่เสียวแล้วขอโทษ ไม่เกลียนไม่เกลียนครับไม่เกลียนครับ หมวกในสตอรี่วันนี้ใบเดียวกับของพี่พร้อมหรือเปล่าคะหมวกใบเดียวกันครับเพราะว่าเราซื้อพร้อมๆกันนะครับ <laughs> หมวกเหมือนกันนะครับหมวกใบเดียวกันแล้วก็ สลับกันใส่เอาเพราะว่า เราคู่กัน โทษทีครับลั่น ว่าแล้วต้องเล่น ผมอยากเปลี่ยนฟิลเตอร์ใหม่จังเลยอ่ะ ขอโอกาส สักครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะกระตุกหรือเปล่า กระตุกไหมอ่ะเดี๋ยวกระตุกเดี๋ยวผมเดือดร้อนอีกไม่เอาเอาอันเดิมดีกว่า เพราะเราคู่กันใช่ครับใช่ครับ ตัวบิดเลยโอ้โห นี่คือ 15,000 คนทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ทุกคนครับทุกคนทำอะไรอยู่ครับตอนนี้ ฟังเพลงปุ่มกดห้ามใจหรือเปล่าหรือว่าคุณกำลังดู เหนือพระราม อีกรอบหนึ่งครับ ชงกันเองแบบนี้เลยเหรอครับใช่ครับ ถ้าเราไม่ชงกันเองก็ไม่มีใครชงให้เราแล้วครับ เราก็ชงเองตบเองนะครับกินเรียบนะครับเราเป็นตัวที่ overall นะฮะ ทำได้ทุกอย่าง ฟังเพลงค่ะ ดีมากครับ เพลงปุ่มกดห้ามใจเหรอครับหรือว่าเพลงอื่นครับถ้าฟังเพลงอื่นก็ เสียใจมากๆถ้าฟังเพลงอื่น ฉันร้องกรี๊ดไอ้ฉันร้องกรี๊ดเลยเหรอ ดีใจกับ บอสพี่พร้อมมาเอ้ยพี่พร้อมมา Another Boy DJ มาคุณมาไลฟ์กับผมไหมคุณพร้อม หวังว่าคงจะไม่กระตุกนะครับ นี่กดยังไงวะ พี่พร้อมมาพร้อมมา Another Boy TJ right here ไหนอะพร้อมอะ พร้อมปั่นมาก <laughs> พี่พร้อมมา คือมันพิมพ์เองเหรอหรือว่าไง พร้อมมา ไหนอะพี่พร้อมมาตอนนี้พี่พร้อมอยู่ไหนครับ ไลฟ์ไม่ได้จ้าอยู่กลางทะเลมาถามชาวประมงอยู่แต่ถามชาวประมงกูคงไม่เข้าใจ แย่มากเลย คุณ เดี๋ยวบอส เนี่ยเราอยู่คนละภาคนะครับตอนนี้ทุกคนก็รู้ดีนะครับพร้อมเป็นคนที่ adventure นะฮะ ไปที่มันไม่มีสัญญาณอะ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นที่โทรศัพท์ผมนะครับเป็นที่พร้อมเองนะฮะ <laughs> ขนาดพร้อมยังไม่เข้าใจเลยชาวประมงจะเข้าใจได้ไงว่า ยังไงตอนนี้ฟังเพลงปุ่มกดน้ำใจกับเพลงทักอยู่อ่ะโอ้โห thank you มากๆ พี่พร้อมหายพี่พร้อมติดอยู่ เกาะอยู่ครับตอนนี้เดี๋ยวต้องส่งฮอส่วนตัวของเบนซ์พร้อมแอร์ไลน์ไปรับนะครับเพราะว่าเราจะได้ไลฟ์คู่ด้วยกันนะครับเราเนี่ยจะไม่ไลฟ์แบบ เห็นหน้ากันอย่างเงี้ยเราต้องอยู่ข้างๆกันแล้วก็ไลฟ์ด้วยกันนะครับเพราะว่า เพราะเราคู่กัน <laughs> เพราะเราคู่กัน พี่เล็กสวยไหมพี่สวยไหมสวยครับพี่เล็กครับ พี่สวยมากพี่สวยในสามโลกเลยครับพี่เล็ก อยากบอกว่า EP หน้าเนี่ยคุณจะได้เห็นพี่เล็ก โชว์ฟอร์มแบบ มุกแบบแพรวๆมากๆทุกคนอยากให้ทุกคนได้ดูกันนะครับพี่เล็กจะมาแบบจัดเต็มมากๆหลังจาก EP ที่แล้วพี่เล็กเกือบจูบผมไปแล้วนะฮะ แต่เราไม่ได้จูบกันนะครับเพราะว่ามันเป็นมุมกล้องนะฮะหน้ามันใกล้กันเฉยๆสำหรับ Can you say มิงกะลาบา มิงกะลาบา Yes I say I don't say I don't say มิงกะลาบา I don't say talk ก้มเยอะเหนียงออกนะ งั้นเงยไว้เหรอ อยากดูแล้ว ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เดี๋ยวอยากดูแล้วก็ เดี๋ยวมันจบเร็วไง EP หน้าบอกเลยยิ่งใหญ่ใช่ครับเพราะว่าพี่เล็กเนี่ยจะชงให้ผมโบบาโบบามากๆเลยนะครับ ทุกคนอย่าลืมไปตามช่องของพี่เล็กดาวิกานะครับชื่อช่องว่า bbenzalert Official นะครับอย่าลืมไปกด subscribe กันนะครับ <laughs> วันเสาร์ว่ามันช้านะใช่ครับช้าๆแบบนี้แหละดีแล้วจะได้คิดถึงกัน Can you say saying I don't know you can say I can say I don't say หญิงสามชั้น มันเป็นหมูสามชั้นหรือเปล่าหญิงสามชั้นเป็นไง วันนี้ผมอยู่บ้านนะครับผมก็จะมีตุ๊กตานะครับทุกคนเพราะว่าตุ๊กตาตัวนี้ผมรักมากๆนะครับเขาชื่อ เจ๊ เขาชื่อคุณโนเบิลนะฮะ คุณโนเบิลสวัสดีครับ ให้ดูแค่นี้พอเพราะว่า นั่นแหละ พร้อมให้มานะครับตุ๊กตาตัวนี้พร้อมให้มาผมก็เลยแบบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น คิดถึงไม่ไหวอู้เมืองก่อนจ้างครับอู้เหนืออู้เหนือจะให้อู้ภาษาเหนืออ่ะอยู่เชียงใหม่นะครับผมจะพูดภาษาเหนือนะครับตอนนี้นะครับ เริ่ม5 4 3 2 1นะครับ ทุกคนกินข้าวหรือยังครับกินข้าวแลงกินข้าวดึกกินข้าวค่ำหัวค่ำหรือยังครับ แต่เจ้าเบ้นกิน ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ ก็ ย่าคือปอกับแม่กินนะครับ แม่นแล้วครับ แต่ถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ พูดอีสานได้ไหมได้นิดหน่อยครับ สิเว้าอีสานได้ นิดหน่อย สิเว้าได้สิเว้าได้เว้าอีสาน เว้าได้นิดหน่อย ทำพรื้ทำพรื้ในภาษาใต้ว่าทำพรื้ทำพรื้ไปแอวไหนมาพ่องเจ้าคือไม่ได้มาแอวครับ พาคุณพ่อนะครับไปโรงพยาบาลนะครับเพราะว่า พาท่านไปตรวจเช็คสุขภาพนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาไหว้พ่อแม่ด้วยนะครับพูดใต้ได้ไหมได้นิดหน่อยครับทำพรื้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 ใช่ไหม ไม่ลุยทำพรื้ได้แค่ยบแล เท่าแค่ ก็ไม่กล้าเพื่อจากใจอยากให้รู้ว่า เว้าได้จักหน่อยอ๋อเว้าได้นิดหน่อยก็คือเว้าได้จักหน่อยใช่ไหมเว้าได้จักหน่อยนะครับจัก หน่อย น่าฮักจีอี้ใน Shopee บ่มีเนอ น่าฮักจีอี้ใน Shopee บ่มีเนอแม่นครับแม่นแม่นละบ่มีขายครับน่าฮักจีอี้บ่มีขายเนอ ใต้เพี้ยนเพี้ยนไงอะ ทำพรื้ทำพรื้ทำพรื้ <laughs> เสียสำเนียงใต้หมดขอโทษแทนคนใต้ด้วยนะครับผมเป็นตัวแทนของคนใต้ที่ พูดภาษาใต้ ไม่ได้เลยนะครับขอโทษแทนพี่น้องชาวใต้ด้วยนะฮะ <laughs> ค่อยๆฝึกไปนะครับ ขอโทษครับขอโทษพี่น้องชาวภาคใต้ด้วยนะฮะ เอาภาคเหนือดีกว่านะภาคเหนือดีกว่านะครับพี่ร้องเพลงตาหน่ายได้ปะ ได้ครับผมเป็นพระเอก MV ผมก็ต้องร้องได้สิคุณ เนอร์เป็นเนอร์ ผมกลัวมันกระตุกอะทุกคน มันไม่กระตุกใช่ไหมหรือว่ามันปกติดี เพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบ ทุกคนเข้าใจนะ iPhone มันเก่าแล้วอะ <laughs> iPhone มันหนักรูปนะครับทุกคนหนักวิดีโอ หนูเม้นเยอะมากพี่เบนไม่อ่านเลยอย่าน้อยใจครับพี่ขอโทษหนู พี่อ่านแล้วนะครับ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไรครับ ปุ่มกดห้ามใจ ปุ่มกดห้ามใจภาษาเหนือเดี๋ยวลองไปแต่งเนื้อใหม่มานะครับโอเคไม่กระตุกค่ะขอบคุณมากค่ะ อีกสัก 10 ถึง 15 นาทีไปแล้วนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้พักผ่อนกันก็วันนี้ก็มาไลฟ์ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ฟังเพลงปุ่มกดห้ามใจเพลงแรกเพลงซิงเกิลแรกซิงเกิลที่ผมตั้งใจทำทุกๆขั้นตอนแล้วก็ ให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วก็มันครบ1ล้านก็เป็นอะไรที่ผมดีใจมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันฟังช่วยกันอุดหนุนช่วยกันทำทุกอย่างให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จนะครับก็ congratulation ปุ่มกดห้ามใจด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาก ตอนนี้นะครับแบตเหลือ 10% นะครับ ก็เอาอีก5นาทีแล้วกันก็ขอบคุณมากๆเลย และก็ อยากให้ทุกคนอยู่กันอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆแล้วก็ช่วยกันสนับสนุนเพลงช่วยกันสนับสนุนซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับเพราะว่าพวกเราอย่างที่บอกทุกๆไลฟ์ครับผมค่อนข้างที่จะ ตั้งใจแล้วก็พยายามกับมันมากๆเพราะว่ามันเป็นผลงาน ที่ผมอยากที่จะทำให้ทุกคนได้ดูว่า มันดีแค่ไหน มันดีแค่ไหนก็อยู่ที่ทุกคนตัดสินนะครับว่าทุกคนมีความสุขหรือเปล่าทุกคนมีรอยยิ้มกับสิ่งที่ผมทำเล็กๆน้อยๆชิ้นนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยผมค่อนข้างที่จะ ตั้งใจทำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไลฟ์ทุกทีแบตไม่เคยเต็มเลยพ่อ ถูกต้องแล้วครับ ผมไลฟ์เนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ย แบตจะเหลือประมาณ 40% อย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็มาไลฟ์จริงมากๆขอบคุณมากๆครับทุกคน พักผ่อนไหมล่ะไม่ใช่안녕하세요 안녕하세요 감사합니다ฉันจะคิมิกะไอชิมิกะ 안녕하세요ชิมิกะฉันจะ감사합니다ชอบเพลงนี้มากๆเลยค่ะพี่ไม่เคยอ่านเม้นต์หนูเลยโหทำไมต้องน้อยใจพี่เลยล่ะคะพี่ก็ อ่านแล้วนะ อ่านเม้นต์หนูหน่อยอ่านละ มาใครอยากให้ผมอ่านเม้นต์ก็พิมพ์มาพิมพ์ที่มันแบบ โดดเด่นอะ เม้นต์ที่มันโดดเด่นเดี๋ยวผมอ่าน ถ้าไม่อ่านหนูจะงอนอ่ะ ได้อ่ะพี่จะอ่านมาดิ มา ใครอยากให้อ่านก็มา เลย เอาจนแบตจะหมดอ่ะมา เขินค่ะไม่ไหวแล้วเป็นคนพูด ค่ะได้เขิน <laughs> โดดเด่นโดดเด่นโดดเด่นออก ไม่ใช่ให้พิมพ์โดดเด่นแต่ว่าข้อความของคุณน่ะอยากให้มีความโดดเด่น ฝันดีค่ะ อ่านด้วยแฟนพี่พร้อมอุ้ยแฟนพี่พร้อมเหรอ เรากำลังจีบกันอยู่ครับเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับเรากำลังจีบกันอยู่นะครับ ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับในซีรีส์นะครับ ยกตัวอย่างเม้นที่มันโดดเด่นสิยกตัวอย่างเช่น วันนี้พี่เบนซ์ อะไรดีอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ข้อความไหนที่มันโดดเด่น บอกฝันดีหน่อยฝันดีนะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวไปละดีกว่า ทุกคนจะได้ พักผ่อนกันเพราะว่า สวัสดีครับทุกคนครับ หนูสวยไหมต้องส่งอีกกี่รอบถึงจะอ่านไม่งั้นไม่หยุดนะหัวใจไป เยี่ยมมากๆอย่างน้องคนนี้โอเคมากๆอย่างเงี้ยพี่เห็นชัดดี หนูสวยไหมคะหนูสวยค่ะหนูน่ารักมากๆแล้วก็หนู ขอบคุณที่หนูเม้นมานะคะโอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าอ่านเม้นหนูเลยอ้าวพี่อ่านไปแล้วขอโทษที <laughs> โดดเด่น <laughs> แกง เนี่ยทุกคนแกล้งผมเหรอ อ้อนหน่อยอ้อนนะครับอยากให้ทุกคนนะครับ ฟังเพลงปุ่มกดห้ามใจเยอะๆแล้วก็ ติดตามซีรีส์เหนือพระรามนะครับฝากผมด้วยนะครับนักแสดงหน้าใหม่นะครับ เบนซ์ณัฐพงศ์นะครับ <laughs> นักแสดงหน้าใหม่นะครับ พี่เบนซ์จะแต่งกับพี่พร้อมตอนไหนคะแต่งอะไรครับหมายถึงแต่งหน้ากันหรือว่าแต่งอะไรครับ แต่งรถอย่างเงี้ยหรอ <laughs> แต่งหน้าครับแต่งกันทุกงานครับเพราะว่าไม่แต่งไม่ได้นะครับ อ่านเม้นหนูเลยค่ะแกงหม้อเล็กๆ CF พี่เบนซ์ค่ะ CF ไม่ใช่สิ่งของครับ CF ไม่ได้นะครับ ผมก็เป็นของคุณไปแล้ว ทุกคนเริ่มแกล้งผมแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ 16,000 คนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็ ยังไงฝันดีนะครับทุกคน แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะครับดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่าฝนตกนะครับพายุเข้านะครับ รักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆนะครับเป็นห่วงนะจ๊ะแล้วก็ ฟังเพลงปุ่มกดห้ามใจนะครับไปอุดหนุนได้ทุกสตรีมมิ่งช่องทางนะครับทั้ง JOOX นะครับทั้ง Spotify นะครับทั้งiTunes นะครับทั้ง Tidal นะฮะทั้ง YouTube ด้วยนะครับก็ อย่าลืมไปดาวน์โหลดหรือว่าไปฟังกันนะครับ JOOX เนี่ยอยากให้ทุกคนช่วยกันฟังแล้วก็ไปติด top เพลงฮิตนะครับของศิลปินประเทศไทยนะครับ bbenzalert ต้องอยู่ในนั้นนะครับ top 100 นะครับ top 100นั่นเอง ขอให้ปุ่มกดห้ามใจนะครับไปติดเพลงฮิต ของ JOOX Music ด้วยนะครับฝากด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมติดตามซีรีส์เหนือพระรามนะครับทุกวันเสาร์ 4 ทุ่มนะครับทาง LINE TV Original เนี่ยฮะก็ อยากให้ทุกคนช่วยกันลุ้นว่าพระรามกับพระลักษณ์จะเป็น ยังไงพี่เหนือกับพระรามจะเป็นยังไงกลุ่มเพื่อนจะสนุกแค่ไหนต้องไปติดตามชม EP หน้านะครับยังไงก็งอนจริงๆนะไปฟ้องพี่พร้อมก่อน อย่าเพิ่งไปฟ้องครับ <laughs> ยังไงก็ช่วยกันนะครับช่วยกัน ดูแลอย่างนี้ไปเรื่อยๆช่วย support ช่วยอยู่ข้างๆกันแบบนี้ไปนะครับแล้วก็ มีความสุขนะครับทุกคนมีความสุขในทุกๆวันที่ทุกคนกำลังทำอะไรอยู่นะครับแล้วก็มี มีแรงที่จะสู้ในทุกๆงานที่ทุกคนทำนะครับ บอกว่า ความพยายามไม่ทำให้เราได้อันนี้แน่นอนนะครับ ถ้าทุกคนตั้งใจนะครับ พยายามให้มากๆ แล้วก็ตั้งใจให้มากๆในการ เรียนหรือว่าทำอะไรต่างๆ นานานะครับ ที่ทุกคนกำลังทำอยู่ตรงหน้านะครับขอให้ทุกคนตั้งใจแค่นั้นแหละ ทุกคนก็สามารถทำได้แล้วนะครับ วันนี้ก็ฝันดีนะครับ ทุกคน นอนหลับ ฝันดี Good night see you soon นะครับ บ๊ายบาย เจอกันครับ บ๊ายบายหน่อยโนเบิลบ๊ายบายครับสวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดีครับ life coach ปะเนี่ย จะไปแล้วยังไม่อ่านเมนูเลยอ่ะอ่านละอ่านละฝันดีครับฝันดีทุกคนฝันดีครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แบตผมจะหมดด้วยนะครับ เจอกัน see you soon ครับ good night ปิดก่อน